ค่าซ่อมจอ iPhone 13 Series เริ่มต้น เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท iPhone X เครื่องดัดแปลงพอร์ต USB-C ถูกนำไปประมูลบน eBay ล่าสุดราคาแตะที่ สามจุดสาม ล้านบาทแล้ว ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า ค่าซ่อมจอ iPhone 13 Series เริ่มต้น เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมถึง iPhone รุ่นอื่นๆจาก Apple หลังจากเปิดตัวและวางจำหน่าย iPhone 13 Series ทั้ง สี่ รุ่นในประเทศไทยเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ตอนนี้ Apple ก็ได้ออกมาประกาศค่าซ่อมจอของสมาร์ทโฟนซีรีส์ดังกล่าวในบ้านเราแล้วโดยถูกสุดจะเป็น iPhone สิบสาม mini ราคา เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนแพงสุดก็คือรุ่นท็อป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในกรณีที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน ส่วนใครที่ซื้อ Apple Care Plus เอาไว้ มีเฮ เพราะจะเสียเพียงแค่ค่าธรรมเนียม หนึ่งพัน บาทเท่านั้น การซ่อมหน้าจอของ iPhone สิบสาม ไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน iPhone สิบสาม mini ราคา เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท iPhone สิบสาม และ สิบสาม Pro ราคา เก้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท iPhone สิบสาม Pro Max ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดย Apple ยืนยันว่าชิ้นส่วนหน้าจอที่นำมาเปลี่ยนหรือซ่อมให้กับ iPhone สิบสาม และ iPhone ทุกรุ่น ต่างเป็นชิ้นส่วนของแท้ทั้งหมด อีกทั้งหากใครที่มีประกัน Apple Care Plus อยู่ ค่าซ่อมหน้าจอจะเหลือเพียงศูนย์บาททันที จ่ายเพียงแค่ค่าธรรมเนียมบริการของ Apple Care Plus เป็นจำนวน หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ส่วนราคาซ่อมหน้าจอของ iPhone รุ่นอื่นๆ กับศูนย์บริการ Apple โดยตรง แบบไม่อยู่ภายใต้การรับประกัน ก็มีราคาตามตารางดังต่อไปนี้ครับ iPhone สิบสอง Pro Max ราคาการซ่อมหน้าจอ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท iPhone สิบสอง Pro ราคาการซ่อมหน้าจอ เก้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท iPhone สิบสอง ราคาการซ่อมหน้าจอ เก้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท iPhone สิบสอง mini ราคาการซ่อมหน้าจอ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท iPhone สิบเอ็ด Pro Max ราคาการซ่อมหน้าจอ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท iPhone สิบเอ็ด Pro ราคาการซ่อมหน้าจอ เก้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท iPhone สิบเอ็ด ราคาการซ่อมหน้าจอ หกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท iPhone เอ็กซ์ เอส Max ราคาการซ่อมหน้าจอ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท iPhone เอ็กซ์ เอส ราคาการซ่อมหน้าจอ เก้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท iPhone X ราคาการซ่อมหน้าจอ เก้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท iPhone เอ็กซ์ อาร์ ราคาการซ่อมหน้าจอ หกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท iPhone แปด Plus ราคาการซ่อมหน้าจอ ห้าพันหกร้อย บาท iPhone แปด ราคาการซ่อมหน้าจอ สี่พันเก้าร้อย บาท iPhone เจ็ด Plus ราคาการซ่อมหน้าจอ ห้าพันหกร้อย บาท iPhone เจ็ด ราคาการซ่อมหน้าจอ สี่พันเก้าร้อย บาท iPhone หก เอส Plus ราคาการซ่อมหน้าจอ ห้าพันหกร้อย บาท iPhone หก เอส ราคาการซ่อมหน้าจอ สี่พันเก้าร้อย บาท iPhone หก Plus ราคาการซ่อมหน้าจอ สี่พันเก้าร้อย บาท iPhone หก ราคาการซ่อมหน้าจอ สี่พันสามร้อย บาท iPhone เอส อี รุ่นที่สอง ราคาการซ่อมหน้าจอ สี่พันสามร้อย บาท iPhone เอส อี ราคาการซ่อมหน้าจอ สี่พันสามร้อย บาท iPhone ห้า เอส ราคาการซ่อมหน้าจอ สี่พันสามร้อย บาท ที่มา Apple iPhone X เครื่องดัดแปลงพอร์ต USB-C ถูกนำไปประมูลบน eBay ล่าสุดราคาแตะที่ สามจุดสาม ล้านบาทแล้ว เมื่อเดือนที่แล้วมีข่าวหนุ่มวิศวกรรายหนึ่ง โชว์ความสำเร็จในการดัดแปลง iPhone X จากพอร์ต Lightning มาเป็นพอร์ต USB-C ซึ่งได้รับความน่าสนใจเป็นจำนวนมาก ล่าสุด iPhone X เครื่องดัดแปลงถูกนำไปประมูลแล้วบน eBay และราคาตอนนี้พุ่งไปที่ สาม ล้านบาทแล้ว ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นอีกเนื่องจากปิดประมูลในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ เคน พิลโลเนล เจ้าของ iPhone X ดัดแปลงพอร์ต USB-C เครื่องดังกล่าว เผยว่าสาเหตุที่ตัดสินใจทำ iPhone X พอร์ต USB-C ขึ้นมา เพราะเชื่อว่า Apple น่าจะไม่เปลี่ยนมาใช้พอร์ต USB-C เลยลงมือทำเสียเอง ซึ่งเมื่อหลายวันก่อน พิลโลเนล ได้เผยคลิปวิดีโอการดัดแปลงจากพอร์ต Lightning มาเป็นพอร์ต USB-C ให้ชมกันแล้ว สำหรับ iPhone X พอร์ต USB-C ที่ถูกนำไปประมูลบน eBay มีรายละเอียดว่า iPhone X เครื่องนี้สามารถใช้งานได้ตามปกติ โดยเฉพาะเรื่องของการชาร์จ และการถ่ายโอนข้อมูล แต่ไม่แนะนำให้ทำการ restore อัปเดต ล้างเครื่อง ไม่ควรใช้งานเป็นเครื่องหลัก และไม่ควรแกะตัวเครื่อง พร้อมกับเน้นย้ำว่าเป็น iPhone X พอร์ต USB-C รุ่นต้นแบบเท่านั้น ราคาล่าสุด iPhone X เครื่องดัดแปลงพอร์ต USB-C รุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งร้อย เหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยที่ สามล้านสามแสนสี่หมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทแล้ว ซึ่งจะปิดประมูลในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ที่มาใน ทู ไฟ Mac iPhone สิบสี่ จ่อมาพร้อมฟีเจอร์ Crash Detection ต่อสายหาตำรวจอัตโนมัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุ รายงานจากสื่อ ดับเบิลยู เอส เจ เผยว่า iPhone 14 จ่อมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Crash Detection ซึ่งจะต่อสายหาตำรวจอัตโนมัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุ และคาดว่าฟีเจอร์ดังกล่าวจะมีบทบาทบน Apple Watch อีกด้วย โดยสื่อ ดับเบิลยู เอส เจ เผยว่าฟีเจอร์ Crash Detection จะใช้ข้อมูลจากเซ็นเซอร์ที่อยู่บนอุปกรณ์ Apple ซึ่งประกอบด้วยเซ็นเซอร์ Accelerometer ตรวจจับรถยนต์ที่เกิดอุบัติเหตุ และใช้งานร่วมกับเทคโนโลยี Motion Sensor เพื่อสร้างฟังก์ชันความปลอดภัยและใส่ไว้ในอุปกรณ์ ทั้งนี้ฟีเจอร์ดังกล่าว ผู้ใช้สามารถเลือกเปิดปิดได้ สำหรับฟีเจอร์ Crash Detection คาดว่าจะมีบน iPhone ในปี สองพันยี่สิบสอง หรือ iPhone 14 รวมถึง Apple Watch รุ่นถัดไปอีกด้วย ทั้งนี้บน Apple Watch จะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Fall Detection ซึ่งจะโทรขอความช่วยเหลือให้กับผู้ที่ใช้ ในกรณีที่ไม่สามารถตอบกลับการแจ้งเตือนได้ในตอนนั้น โดยฟีเจอร์ Crash Detection ได้ถูกทดสอบการใช้งานมาแล้วร่วมปี ซึ่งใช้ข้อมูลที่ได้จากการรวบรวมผู้ใช้ทั้ง iPhone Apple Watch พบว่าสามารถตรวจจับการเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ได้กว่า สิบ ล้านครั้ง และโทรหา เก้าหนึ่งหนึ่ง ไปแล้วกว่า ห้าหมื่น ครั้ง ที่มา ไอแคริฟาย ดอท คอม อดีตผู้บริหาร Mac และ Windows ต่างก็เน้นย้ำว่า Apple เหนือกว่า Intel การเป็นผู้นำด้านชิปของ Apple เหนือ Intel นั้นไม่อาจปฏิเสธได้หลังการมาของ Apple Silicon ที่ทำให้มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าเดิมเป็นอย่างมาก ซึ่งจากการทดสอบต่างๆ ก็แสดงให้เห็นว่าสามารถแข่งขันกับ Desktop พี ซี ที่ขับเคลื่อนโดยชิป Intel ได้ ซึ่งล่าสุดอดีตผู้บริหาร Mac และ Windows ต่างก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ ชองลุยคัตเซ่ อดีตหัวหน้าฝ่ายพัฒนา Macintosh นั้นได้มองข้ามการมาของชิปใหม่ Alder Lake ที่มีประสิทธิภาพที่ดีกว่า เอ็ม วัน Max ไป เพราะต้องการเปรียบเทียบชิปที่ใช้งานกับแล็ปท็อปมากกว่าชิปที่ออกมาเพื่อ Desktop พี ซี ซึ่งตัวเขามองว่าไม่มีประโยชน์ที่จะเปรียบเทียบกัน และให้รอดูชิปที่ Apple จะทำออกมาให้กับ Desktop อย่าง Mac Pro จะดีกว่า และชองลุยกาเซ่มองว่า Apple ยังเหนือกว่า Intel ในเรื่องของการผลิตชิป Apple Silicon ที่รวม ซี พี ยู และ จี พี ยู เข้าไว้ด้วยกันที่ Intel ยังทำไม่ได้ สตีเวน ซินอสกี้ อดีตประธานฝ่าย Windows ผู้พลิกโฉม Windows Vista มาเป็น Windows เจ็ด ได้ยก Apple Silicon ให้เป็นนวัตกรรมที่เหลือเชื่อ หลังจากที่เคยออกจาก Motorola ในเรื่องของ Power พี ซี และในตอนนี้ Apple ก็ได้ละทิ้ง Intel หันมาผลิตชิปเป็นของตัวเอง โดยชิป เอ็ม วัน ที่ออกมาเป็นชิปแรกนั้น สร้างความประทับใจให้กับผู้ใช้งานมากมาย และยังออกแบบมาให้ใช้งานกับอุปกรณ์อื่นๆ นอกเหนือจากคอมพิวเตอร์อย่าง iPad ได้ดี และยังแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นจาก Intel ทั้งนี้ สตีเวน ซินอสกี้ ยังกล่าวว่า เอ็ม วัน Pro และ เอ็ม วัน Max ที่มีขนาดเล็กและยังทำงานได้เร็ว รวมถึงประสานการทำงานกับซอฟต์แวร์ได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้เห็น Apple เหนือกว่า Intel ทุกอย่าง ไม่ใช่แค่เรื่องประสิทธิภาพเท่านั้น ที่มาใน ทู ไฟว์ Max และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ